ทรงเก๊กหล่อครับทรงเก๊กหล่อครับ
โทรศัพท์เฮ้ยเฮ้ย แน่แน่แน่ แน่เก๊กมาแล้วครับ เก๊กหล่อมาแล้วโอ้ย ทั้งเก๊กทั้งบิดโอ้ ปาดปาดปาดโอ้โหมือเดียวมาแล้วโอ้โหเก๊กด้วย เก๊กเก๊ก เก๊กด้วยโอ้ยภาพก็ไม่ชัดซูมเยอะจัด ไหนเก๊กใหม่หน่อยเก๊กใหม่หน่อย โอ้โห เข้าป่าเฮ้ยเฮ้ยรับโทรศัพท์เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบ เหวอนิดนึง ไม่เข็ดนะคะผม เบิ้ลไปด้วย เบิ้ลไปด้วยจะปล่อยไปด้วย นี่ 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 นี่เบิ้ลไปด้วยอ่ะ อย่างเงี้ยล่ะ แม่ ปั่นด้วยเก๊กด้วยเหรอ เออปั่นด้วยเก๊กหล่อด้วยเอ้ยเฮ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 ้ย ทำไมไม่เก๊กอ่ะ กลับมากลับมา อะไรครับเดิมฮะโอ้ยเลยครับ โอ้ โอ้ ซูมเกินมามองไม่เห็นเลย มาครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับทรงตัว โอ้โหย เฮ้ย
ทรงเก๊กหล่อครับทรงเก๊กหล่อครับ
เฮ้ยจะชนแล้ว อุ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ย